น่าจะเป็นตอม่อตัวนี้นะคะ ที่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นบอกว่าบางมาก ถ้าเกิดแผ่นดินไหวจะพังลงมาไหม วันนี้เราพามาให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ
จุดที่ว่าคือสะพานพระรามสาม สะพานใช้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่ขนานกับสะพานกรุงเทพค่ะ เชื่อมระหว่างฝั่งพระนครถนนเจริญกรุง และฝั่งธนบุรีถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ความสูง หกสิบหก เมตร อยู่ในความดูแลของกรมทางหลวงชนบทค่ะ และในขณะนั้นนะคะ ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสะพานที่สูงที่สุดเป็นอันดับห้าของโลกด้วยค่ะ
อันนี้เรียมจะลองโอบดูนะคะว่ามันจะมีความหนาเท่าไหร่ เท่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองลองดูนะคะว่ามันยาวเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เก้าค่ะ อืม แต่ถ้าเป็นตรงที่อยู่ตรงน้ำอะค่ะ มันจะแบบหนาหนากว่านี้เยอะเลยค่ะ
ชาวเน็ตได้แสดงความเห็นนานาทัศนะ บางคนก็บอกว่าประเทศไทยไม่มีแผ่นดินไหวเหมือนประเทศญี่ปุ่น บางคนก็บอกว่าถ้าแผ่นดินไหวคงพังยับ และก็มีบางคนนะคะบอกว่าสร้างตามหลักวิศวกรรม ไม่ได้สร้างมาแบบงูงูปลาปลาค่ะ เพื่อความกระจ่างทีมข่าวสอบถามไปยังรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรจากสภาวิศวกรได้คำตอบว่าหากมองตามความรู้สึกอาจจะดูไม่มั่นคงแข็งแรงเพราะขนาดที่บางมาก แต่ในทางวิศวกรรมมีความแข็งแรงมั่นคง เพราะถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรงไม่น้อยไปกว่าสะพานที่ใช้ตอม่อขนาดใหญ่สองต้น โครงสร้างอาศัยการถ่ายแรงจากพื้นไปยังเสา มีการวางเสาต่อเนื่องกัน และใช้สลิงในการถ่ายเทน้ำหนัก และที่สำคัญจุดดังกล่าวเป็นเชิงสะพานก่อนที่จะถึงสะพานกลางแม่น้ำเท่านั้น แต่พอไปถึงกลางสะพานออกแบบตอม่อให้มีตอม่อขนาดใหญ่เหมือนสะพานทั่วๆไปค่ะปัจจุบันการออกแบบตอม่อให้มีขนาดเล็กมีความนิยมกันมาก เพราะว่าประหยัดพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย ดังนั้นขอให้มั่นใจว่าปลอดภัยมากพอ ไม่เกิดเหตุการณ์พิบัติแน่นอนค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ